วันนี้ househub จะพามารู้จักกระถางอัจฉริยะ ไอเทมสำหรับคนรักการปลูกต้นไม้แต่ไม่ค่อยมีเวลา เริ่มกันที่กระถาง Smart Plant Ivy มาพร้อมดีไซน์ที่น่ารัก มีหน้าจอทัชสกรีนที่จะแสดงอีโมจิรูปหน้าต่างๆ ไว้เตือนเมื่อถึงเวลาที่ต้องเติมน้ำ มีเซ็นเซอร์วัดความชื้น และระบบรดน้ำอัตโนมัติ ตอบโจทย์คนขี้ลืมสุดๆ และถ้าใครมองหาความสดชื่นแบบธรรมชาติ Dew Planter คือตัวเลือกที่น่าสนใจ ด้วยเทคโนโลยี Water Generation System ที่ดึงความชื้นจากอากาศรอบตัวมาเปลี่ยนเป็นน้ำให้กับต้นไม้ หมดกังวลเรื่องปลูกต้นไม้ในพื้นที่ร่มไปได้เลย แต่ต้นไม้ก็ยังต้องการแสง ไม่ใช่ทุกมุมบ้านจะมีแสงที่เพียงพอ ก็ต้อง Pico Max ที่มีไฟ LED เติมน้ำสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ที่เหลือก็ปล่อยให้กระถางคำนวณ และรดน้ำตามเวลาที่เหมาะสม ต่อมาเอาใจคนรักการปลูกผักสวนครัวกันหน่อยดีกว่า Botanium เป็นกระถางระบบไฮโดรโปนิก ปลูกพืชได้เยอะมาก แถมยังปลูกไม้น้ำได้อีกด้วย มีระบบรดน้ำอัตโนมัติทุก 3 ชั่วโมง และหมุนเวียนน้ำที่เหลือกลับมาใช้ใหม่ แต่ถ้านึกถึงชีวิตคนเมือง พื้นที่มีค่อนข้างจำกัดก็ต้อง Red Pot จะจัดสวนแนวตั้ง ปลูกไม้เลื้อย หรือทำสวนครัวขนาดเล็กก็สนุกได้ ให้ความชุ่มชื้นพอเหมาะได้นานถึง 21 วัน ถ้าอยากได้กระถางที่ดูล้ำสมัย ก็ต้อง Leafy Pot มีระบบรดน้ำแบบ AI เรียนรู้และปรับการรดน้ำให้เหมาะสมกับชนิดของต้นไม้ สามารถเช็คผ่านแอปพลิเคชันแบบเรียลไทม์ได้ด้วย และถ้าคุณรู้สึกว่าการเลี้ยงสัตว์เป็นเรื่องท้าทาย ก็ลองเปลี่ยนมาเลี้ยงต้นไม้ดูนะ มีกระถางอัจฉริยะแบบไหนที่ดูแล้วใช่ ก็คอมเมนต์มาได้เลย